สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อ อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ กินข้าวป่าพี่น้อง กำลังเลือกกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
เฮาแน่แล้วก็แม่น้องดำนำ
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวป่าไปตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เด็กๆยังเข้าเมือง
เด็กๆ <laughs> เด็กๆกำลังเข้าเมือง
เมืองนา
เมืองมันนอกเขาพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ผัว พากันเล่นน้ำเขาให้ถอดเสือไปโหลดว่าสู้ว่ะ น้องดำ ดารานั่นดาราน้องใหม่อีกนะซื้อยังก็เฮ้ย
น้องดิน
น้องดิน เออ
มีแต่ตัวดอ
จะตะโดเบิดดำดิน แปลกตะมอลี่นะ
หาตัวรอ
ตะลอบ่
รอบ่
ตัวรอเบิด
กำลัง
เราบ่เฮือน
กำลังเลือกกุ้งพี่น้องเอ้ย
เรื่องนะ เสือเอ้ยจะลอกกันเลย อุ้ยจะลอกกันลุย เขาก็เลย
สละแอตะลอกกันละแอ ก็ตากแดดแน่
สลัดตะลอบ่เฮือนมาวะ เลยน้องกับพี่น้องเอ้ย สอนอยู่นี่กินอยู่นี่โลดมานี่นะ น้ำไม้บ่มีบ่ตอน
จักมาได้มา
บ่มีเท่าบ่
มีเท่าน้ำ
ไปกินลาบเท่าเด้อ มีเฮ้ย พอพ่อตอนกินนะพี่น้องเด้อ
เจียวจะเบิดแล้ว
หึ
เจียว
เจียวยัง
เจียวจะกิน
ตั้งวงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เอามาเบิ่งดูห้ามกุ้งคั้นบักกอกนะครับ จับมาให้ปลาลุงเบิ่งดู กล้องเคลื่อนที่บ่ได้พี่น้องเพราะว่าค่าตั้งกล้องห้ามันอันนะ มันเคลื่อนที่บ่ได้
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
ไปใกล้
มีแต่หนุ่มๆโซ่ซีแพค บ่เห็น กุ้งคั้นบักกอก
แซ่บอร่อยนัวๆเลย
ว้ามันเต้นออกได้อัดเลยติเฮ้ย
ได้สีโซ่พักก่อนพี่น้อง
ผักงามสด
ผักซี่ผักบัวพี่น้อง
ผักสดๆจาก
อ้าวได้ผักยัง อ่ะเตือนนะเตือนเสียไหมพี่เจ้านะพี่ไปไหนนะพี่ หันมา
อ่านโหลดเป็นขาตั้งกล้องพี่น้อง
บอ
ตั้งกล้องบ่ต้อง
นางลงเฮ้ยตีวงเฮ้ย
ผักสลัดพี่น้อง
น้องดำมันอยาก
เมืองพี่น้องเอ้ย มีแต่อยู่บ้านนอก
มาท่านอยากตีดำ หึ มาท่านอยากกรุณามาจับกล้องค่ะ
ไม่ต้องจ้ามันอยู่นั่นแหละ
ไปนั่งข้างถนนฮะ
พันวะ
มาเด้อพี่น้อง
ไม่น้องมากินจริง
มันอยาก
เลิก
กินก่อนแล้ว
บ่อยากบ่
บัดก่อนจะสอนมาใหม่
ดอกที่หน้า
เอ้ยลานใจมันคือว่าติดใจอยู่
มาดำ บัดก่อนก็สอนมาใหม่
ครับ
อืม
บ่มีอัน
เล่าเขาได้พี่น้องนะนี่
นั่ง
เขาเบิร์ดเห็นอะไร
อันนี้นะ
บ้ามึงเนี่ยที่ถูก
เล่าเขาเบิร์ดเห็นอะไรบ่มีเล่าเขาแน่นี่
มาเด้อพี่น้อง
คือไรถั่วเทน
แจ่ห้อง
ไรถั่วเทน กุ้งนะ
กินไปกินเด้อ
มามานะเฮ้ย
นี่ใช้ถั่วไอ้คนงุ้มนั่นน่ะ
นี่ห้ามข่าวนี้รอดนี่
มาดำไป
คะแนนอย่าโซ่ห้ำโซ่กระโดดค่อยสุดๆเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย บอกไป
ไปนะ
ไป
พอกินแต่กุ้งมันสิเนี่ยมันสิเต้นหรอเนี่ย
เอาพริกใส่
เอามาอาม
เขาเปิดเพลง
ดินดำ
นั่นดินมานั่งทางป้าไปมาพี่
มันบ่อยากเลย
มาพี่ดิน
เออน้องน้ำไปนั่งพูดน้องน้ำนะไปเบิ่งตัวกล้องให้
ถ้าน่ะจะกินตำลำ
อืม
เขากินตำลังความกับน้องน้ำก็ได้
เออนี่จงไว้สองขาสนะขาไก่นี่ก็กินน้ำลังเด้อ
มาแล้ว
สบายดีพี่น้องถ้ากินน้ำลังเป็นยังวะ
อืม
จะกินข้าวไก่
มันถาโลดเบบโขดด้วย
ถ้ากินน้ำลังเหรอ
อืมมันก็ถาโลด
มาเด้อพี่น้อง
พี่ข่าวเด้อพี่น้อง
เห็นอยู่อาม
เห็น
กุ้งกับขั้นมะกอก
แจ้งอยู่
แต้ม
แก้วก็แก้วมะกอกอย่าเพิ่งจำไม่ได้โซ่ก่อน
กุ้งยั่วๆจ้าอีกว่า
อืมกุ้งอยู่ๆอะโลด ร้านไส้วะ
กุ้งรัวรัว
ขั้นมะกอก
มาเร็วมาเร็ว จะได้กินต่ออีกเลยมา
อืม
ขาไก่ก็ยังว่าต่อ
อืม
กินต่อ
เขาเห็นมันอยู่บ่
เห็นถั่วอยู่เฮ้ย
เห็น
เขาเห็นมันอยู่บ่
จ้ำกุ้ง
มันก็จำกรอบกันนั่น
เราไปซื้อเร็ว เรื่องกาบุเนาะ
จริงกาบึ้มนั่น ก็อีกแล้วแหละ
พักบ่จะอ่านท่านได้หรอก
สอบว่า พักมันกลางทุ่งไงอืม
นางถุงมียากินอะไรก่อนบ่
อืม คือกินกินได้
คือว่าไปกินแต่นี่
อืม มากล้วยนะ ได้มากล้วยก็ได้ กินข้าวด้วยได้
เอาบ่เอาบ่ก่อน
มาเด้อมาเด้อลืมมันมีย่างข้างๆอีก
ไม่เอาบ่บ่กล้วย บ่เอาไปกิน
อืม
กินข้าวนะกินอยู่ไส
เขากินโมงก่อนเขาก่อน
มันจังเจ็บเพิ่ม
เขาบ่กินข้าวบ่เลย คือบ่กินข้าวจ้ะ
ลืมบัง
เอาที่ไป สอง ขั้นละเก้าดอกขั้นละสี่ดอกบอกด้วยครับ
หักเลย
อืม
4 นาที
อืม โอ้ยอยู่กลางทุ่งกลางขางน้องพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะว่าหลาย
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง35 ชั่วโมง
ขาดอย่างหนึ่ง ขาดเป็นนัว
4 ชั่วโมง
อืม เจียวเจียวเจียว
40 นาที
อืม
4 นาทีนะ ลืมไป
เสีย
อืม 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 อืม
ก็จะเปิดเพลงจำจำ
แซ่บอยู่
แซ่บ กินเขา อยู่นอง เขาอยู่โคกอยู่ป่าแซ่บ
แซ่บหมดจอพี่น้อง
มันเมเซียวนั่งมันมามั้ย
ไม่เจียวเลยมากมือ
เดี๋ยวไปใช้
เอาหมูไป
บ่ยากว่าวดังอีกว่าวป่าเขาก็ยังงู เฮานี่ งามจริงๆเลย ตอนเฮาว่าวนะ สิกินเบิดตอนเฮาว่าวป่า แกยังว่าเฮ้ยกินเบิดอยู่แล้วเฮาว่ากินเบิดกินเบิดท้องแตกแตก แล้วว่าอุ้ยบ่แตกดอกเลย
<laughs>
เมื่อวานเลยก็
เฮาว่ากินเบิดนี่สิบ่ท้องแตกเบ่เฮาเราว่าบ่ท้องแตกดอกเราว่า
ปากจริงแต่นะ
ปากดีไง
อุ้ยบ้านโพนนี่ หลายเนาะบ้านโพน
อืม เอาไปล้างน้ำก่อนนะเฮ้ย เนาะ มันโพดมันพ่นแล้วนะเนี่ย
ยากจริง
บุ้ง
บ้านโพน
คันเหลือไปไม่ได้ไหนอีกวะ คันไม่อีก
ใครมีเพิ่งนอที่มาแจกหน่อยเด้อ
ขาดชูรส
ชื่ออัน
ขนาดแจ่วมังม่วงก็ลุงกันยังลืมใส่แป้งนัว
อืม
ขาดชูรสครับ
สลดนะคืออีหยัง
จะผ่าน ผ่านกินอะไรได้พี่น้อง
ชูรสชูรส
อืม
สลดมาคืออีหยังคือเป็นนัว
อืม
การเอิ้นไทยนะเอิ้นเกลือนะเอิ้นเจีย
เราเอ็ดบ่
ห้ากับเจ็ดนะ
เราเอ็ดเนี่ยเขาเรียกเขาเจ้าห้องเกียร์นะ
ร้อยเอ็ด
เป็นนัวเด้
วางห้อง
เลือดมันเลียดนะ
มึงกับมึงเชื่องหมวก
อืม
เขาจะเป็นล้างก็ได้มาแล้ว เขากินน้ำล้างนะจึงได้กินขาไก่สอง ต้องมียังหมักไหม มันต้องยังหมากไม่เนาะ
สองหนุ่มถ่ายกินน้ำลัง สองหนุ่มสอนกุ้ง
มึงสวมมึงทองก่อน
มันก็สิสอนน้ำใหม่
อืม
เบิดกระหย่อนสอดน้ำใหม่เนาะอย่างกับพี่น้ำปลาลุง ตาม
บ่แม่นหรอกมังเล่นน้ำ อีกสอนมาอีก
เอาจากเล่นน้ำ แต่งว่าเกือบมีเนาะ
แย่งคอยก็สิก้อไม้ใช่แล้ว
อืม
ก็จะไม่เสีย
นะ
มึงค่ะ
แย่งคอยนำไปอยู่เพื่อนเจ้าเถื่อ
ยังไม่เกี่ยว
แย่งไปเที่ยว
ไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับ
พักปกเริ่ม
พอไม่เถาก็ไปตามเลย
ว่าต่อเสียเจ้าไม่ใช่เหรอ หึ
อัน
เสียหลอดเจ้าไม่ทำเนี่ย
จะไปไหน
ไม่อยู่ปะ
มึงเจ้าเราก็เห็น
เหมือนลงหน้าบ่
ไม่ถูกด่ากัน
เหมือนลงหน้าบ่
มึงเจ้าเราก็เห็นเราอยู่เพื่อน
อืม
คุณไหนคุณไหนต้องรับไปแล้ว
เสี่ยวก็ใกล้จะได้ขาดกันแล้วนะ
เอายังอีกอ่ะ
มันก็ได้เป็ด
เกี่ยวบ่ไปนำเกี่ยวเลยเพราะ
เสี่ยวบ่ไปน้ำเสี่ยวใช่
อืม เสียหนึ่งมันหลอกกินเสียหนึ่งมันมาอยู่
เสี่ยวหนึ่งพันเหล่ากิน
อืมเสียมาอยู่เพื่อนมาบุเขาก็ที่เว้ย
อัน ให้เสี่ยวว่าเสี่ยวบ่ไปตามหน้าซอย
อืม เห็นนางแซงบ่
อืม
เห็นนางแซงใช่นะ
ยาและอันน่ะ
มันดงมันฮันนิน
อืม
ง่ายๆครับบักจัด
มันอยู่ได้เสี่ยวอะไร
อืม สิหาแหกทำไมอะไรก็ได้เนาะ
เนาะ
อืม
แหกไฟเนาะ
แล้วนั่งไปปังแหละ
ก็แล้วแต่หน่อย
อืม มีเที่ยวหาเท่าดูนะ
ลาลา
ถ้าเราอยากล่านะพี่น้องยังกินอิ่มเออยังแซ่บอยู่นะ
อีกจักหน่อยก่อนสิ
อืม
ไปทิพย์ล่ะ
อีกจักหน่อยก่อน
ไปดูแลวจนอ้วนพี่น้องเอ้ย
อืม
โบลา โบลาก็ กินอิ่มโบลาเฮาก็สิขาไปกินต่อบัดนี้เนาะ
ล่ามาไปเปลี่ยนมา
ปิดเอามาเฮ้ย
ลาเลยพี่น้องอยู่ดีแม่มดสกูทุกคนเด้อพ่อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้าแซ่บ
ไปแล้วจ้า